ถามสิพ่อทำอะไรอยู่ พ่อทิมทำอะไรอยู่คะ
มีจุดมันจะท้า ไม่อะอ่ะปชินที่
พ่อทำอะไรอยู่คะ
ไม่ใช่พ่อ
ใครล่ะถ้าไม่ใช่พ่อ
ปชิน ปชินอยู่จะนู้นไหน
พ่อมาทำอะไรคะ
ปชินทำมันจะ
เดี๋ยวถามสิพ่อทิมทำอะไรคะ โอ้หนีบมือ ไหนย่าย่าอยู่ไหน
จะดูไหน
นี่ย่ามาเก็บเตงนี่เตงสวยมาก แล้วคนนี้ล่ะคะ
เอา มามัน
ไหม เก็บดีๆค่ะเดี๋ยวช้ำ เก็บดีๆหนู
ตับ
เอาไปให้พ่อ
มา